ชาวเน็ตวิจารณ์สาวแอปทำเสียงแตกทั่วทั้งโซเชียลค่ะ เปลี่ยนเถอะดูยังไงก็ไม่เหมาะจริงๆ งานนี้ชาวเน็ตวิจารณ์สาวแอปทำเสียงแตกทั่วโซเชียล รู้สึกเสียดายมากๆคิดถึงช่วงเวลาทางด้านสาวแอป เสียดายที่กาละแมประกาศว่ายุติหน้าที่พิธีกร ในการเป็นน้องใหม่มาร่วมแจมบทบาทในครั้งนี้ ก็มีนางเอกแอปทักษอรที่เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันของรายการ และกำลังจะเข้ารับมุกส่งกันดีเลยละค่ะ กับทางด้านเพื่อนร่วมพิธีกรด้วยกันอย่างชมพู่อารยาและกะละแมพัชรศรีแต่วันนี้สร้างความเสียดายให้กับแอปเป็นอย่างมากกับการประกาศยุติบทบาทพิธีกรในทุกรายการและหนึ่งในนั้นก็คือรายการสามแซ่บด้วยเช่นเดียวกันละค่ะ โดยกะละแมก็เป็นการโพสต์ภาพให้เห็นว่าทั้งคู่ตอนที่ทำงานด้วยกันนั้นมีความสุขที่สุดในการร่วมงานพิธีกรด้วยกันค่ะ ล่าสุดประกาศยุติบทบาทหน้าที่เป็นพิธีกรเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับกระแมพัชรศรีเบญจมาศและจากกระแสดังกล่าวไม่เพียงแค่สาวกระแมเท่านั้นที่โดนโจมตีแต่แม่แอปเองที่เพิ่งเข้าไปเป็นพิธีกรได้ไม่นานก็ถูกชาวเน็ตต่างพากันถกเสียงแตกในมุมมองว่าแม่แอปนั้นไม่เหมาะสมที่จะเป็นพิธีกรรายการดังเพราะว่าแม่แอปดูเรียบร้อยเกินและดูไม่แซ่บสมชื่อรายการบางคนบอกว่าแม่แอปเป็นพิธีกรก็ดีแล้ว take care แขกรับเชิญดีมากๆแม่เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยหลายคนทำให้เกิดเสียงแตกแต่แล้วก็คงจะต้องดูกระแสตอบรับว่าผลที่ออกมาใน อี พี ถัดไปนั้นจะดีมากหรือดีน้อยขนาดไหนค่ะ